วันนี้ผมได้เห็นภาพข่าวคุณทักษิณ เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตั้งแต่ลงสนามบินที่เชียงใหม่ มีข้าราชการหลายระดับ มาต้อนรับ ที่เห็นชัดๆก็ผู้ว่าราชการจังหวัด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อธิบดีกรมชลประทาน และก็ข้าราชการอีกหลายคนรวมถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย คือผมแปลกใจตรงที่ว่า คนเหล่านี้เนี่ย มารับคุณทักษิณ ในฐานะอะไร คือถ้าเป็นคนที่ใกล้ชิด เป็นญาติพี่น้อง เช่นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณเยาวภาหรืออดีตสสนักการเมืองหรือว่ามวลชนคนเสื้อแดง หรือแม้แต่ข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ แต่อันนี้มันเป็นข้าราชการที่อยู่ในตำแหน่ง แล้วก็ใช้เวลาราชการมาต้อนรับคุณทักษิณ คืออย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณอยู่ในฐานะนักโทษนะครับ อยู่ในฐานะนักโทษ อยู่ในฐานะนักโทษที่พักโทษ ซึ่งจะใช้สถานะความเป็นข้าราชการ ความเป็นรัฐมนตรี มารับนักโทษเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมครับ การมาต้อนรับคุณทักษิณแบบเหมือนกับวีรบุรุษมาจากสงครามเหมือนกับนักชกโอลิมปิก ที่ได้เหรียญทองมา หรือว่าเหมือนกับแขกบ้านแขกเมืองคนสำคัญอะไรในทำนองอย่างนั้นแหละครับ และมีหนำซ้ำก็ มีการให้คุณทักษิณเนี่ย ไปตัดริบบิ้นปล่อยปลา แล้วก็มีการบรรยายสรุปเรื่องน้ำเรื่องภารกิจของกรมต่างๆเนี่ยให้คุณทักษิณได้รับทราบด้วย พอไปดูท่าทีของคุณเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ไม่ตำหนิอะไรข้าราชการบอกเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าราชการรัฐมนตรีไปรับคุณทักษิณ ทั้งที่คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศ มีหน้าที่ที่จะกำชับควบคุมให้ข้าราชการเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตามกฎระเบียบวินัยของข้าราชการประจำแต่คุณเศรษฐาก็ไม่ได้ทำนะครับ ผมว่าเป็นประเทศเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับ ที่นักโทษ ไปตรวจราชการแล้วก็มีรัฐมนตรี มีข้าราชการระดับสูง ของประเทศเนี่ยไปให้การต้อนรับ ไปบรรยายสรุป ซึ่งก็ไม่ทราบว่า บรรยายสรุปให้คุณทักษิณฟังในฐานะอะไรครับ คือถ้าคุณทักษิณพ้นโทษไปแล้ว เป็นคนธรรมดา เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งอันนี้ก็พอเข้าใจได้ แต่วันนี้เนี่ย คุณทักษิณยังอยู่ในฐานะนักโทษเป็นนช.เต็มตัวเพียงแต่ได้รับโอกาสจากเรือนจำ ให้ได้รับการพักโทษมาอยู่ที่บ้าน และคุณทักษิณก็ทำตัวเหมือนกับผู้มีบารมี เหนือรัฐบาลชุดนี้ด้วยซ้ำไป เห็นจากภาพข่าวก็คงทราบนะครับว่าบารมีของคุณทักษิณเนี่ยเหนือกว่าผู้นำประเทศมากน้อยเพียงไรซึ่งดูได้วัดได้ครับ ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องอธิบายในรายละเอียดให้ทราบนะครับจึงฝากคุณเศรษฐาไว้ว่าควรกำชับให้ข้าราชการให้รัฐมนตรีได้ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบของข้าราชการนะครับ